เป็นขาตั้งกล้องแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ไปซื้อมาโอ้โหไปถึงยุงซานค่ะ นะออกนอกสถานที่พออีกมาอีกสักพักหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาให้ดูค่ะอุปกรณ์ยูทูบเบอร์วันนี้เพิ่งจะไปซื้อมาเพิ่มนะคะ เออมีน้องเขาแนะนำว่าเออใช้นะคะไมค์วันนี้ก็เลยไปจัดการไมค์มาหนึ่งชุดค่ะ นะคะเป็นของโมย่าไม่รู้ว่าประเทศอื่นราคาเท่าไหร่นะของเกาหลีวันนี้ซื้อมาเนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นวอนนะ แล้วถ้าเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณสัก พันสี่ร้อย บาทประมาณนี้ค่ะแล้วก็อุปกรณ์แต่ว่าไมค์เล็กเสียบไว้อยู่นะฮะมีแบตเตอรี่เสียบด้วย นะเพราะว่า <coughs> แล้วก็ที่อันที่สอง นะฮะอันที่สองนี่ก็เป็นกิมบอล นะฮะที่มีอยู่ และอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นขาตั้งกล้องนะฮะช่วงจังหวะที่ถ่ายทำอาหารเนาะ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้ววันนี้ก็ไปถอยมาอีกตัวหนึ่ง นะคือเจ้าตัวนี้ค่ะเป็นขาตั้งกล้องแบบเวลาเราออกนอกสถานที่นะคะ อันนี้ที่ซื้อมาก็คือเจ้าของร้านเขาแนะนำเออแต่ว่ามันโครงสร้างมันดีมากเลยอะสมกับราคา นะฮะราคาเกาหลีก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าวอนนะ นะมันเป็นเหล็กแล้วก็มันสามารถยืดได้เกือบสองเมตรนะฮะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นขาตั้งกล้องไอ้นี่ เห็นไหมฮะเป็นขาตั้งกล้องแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็ไปซื้อมาโอ้โหไปถึงยุงซานค่ะ นะออกนอกสถานที่พออีกมาอีกสักพักหนึ่งเกาหลีก็จะสวยแล้วมีจะดอกไม้บานนะฮะ เราก็เลยไปซื้อมานะแล้วก็พร้อมกระเป๋า นะสรุปแล้วตอนนี้เรามีอุปกรณ์ที่เป็นขาตั้งกล้องเนี่ยสามตัวจริงๆแล้วมีสี่ตัวอีกตัวหนึ่งมันหักไปแล้วค่ะ นะฮะมันหักไปแล้วตอนนี้ก็เลยใช้ก็ลองทดลองไมค์ดูด้วยนะฮะว่าไมค์มันจะโอเคไหมให้ทดลองมาจากร้านเลยนะคะเวลาเราไปซื้อไมค์เนี่ยนะคะคือเลขเรื่องไปสามตัว นะฮะตัวหนึ่งของยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่รู้แต่ว่าเอามาเสียบเนี่ยพูดไม่ได้ยินเสียงอะไรไม่เข้าเลยนะคะใช้อีกตัวหนึ่งมันก็รู้สึกว่ามันเข้าไม่ได้มั้ง นะก็เลยใช้เป็นรุ่นของโมย่าโมย่านี่โอเคค่ะเสียบ Facebook เสียบอะไรก็ได้ได้หมดเลย นะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ถ่านนะ อันนี้มันมีถ่านอยู่เลยไม่ได้ใส่นะคะก็คือใช้อันนี้ทดลองดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะนี่คืออุปกรณ์ยูทูบเบอร์ของ A-lek Channel นะคะอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละ นะฮะเริ่มต้นนะฮะ ค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆแต่ถ้าทางมันก็คงจะมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะหวังว่าทุกท่านคงจะชอบแนะนำว่าอุปกรณ์ของตัวเองเป็นแบบนี้ค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ